สวัสดีครับ ผมจะมาสอนสมัคร Ronin Wallet ผ่านมือถือง่ายๆ แค่ไม่กี่นาทีครับ แอปแรกที่ต้องมีครับ Kiwi Browser กดเข้าไปครับผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้นะครับ พอโหลดเสร็จแล้วติดตั้งเสร็จ พิมพ์ค้นหา Ronin Wallet Ronin Wallet อันแรกครับ ของแท้ต้องอยู่ในChrome Store เท่านั้นนะครับ กด Add to Chrome กดตกลงครับ อันนี้มันครั้งที่2นะครับ มันจะมีแอปหน้าต่างขึ้นมาให้กดตกลงนะครับ จากนั้นกดเลื่อนลงมาข้างล่างสุด 3 ขีดข้างบนขวานะครับ กดล่างสุด Ronin Wallet นี่ครับ ขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวจะสอนสมัครด้วยเลยนะครับ กด Get Start ใครที่ไม่เก่งอังกฤษก็มีแปลไทยให้นะครับ นี่ครับ สมัครเลยครับ อันนี้รหัส เราจะใส่รหัสอะไรก็ได้ ผมสมมุตินะครับ เดี๋ยวขอตัดไปก่อนนะครับ ตั้งครับ นี่ครับ กดเปิดเผยวลีอะไรเนี่ย ตรงนี้ครับ นี่ครับ จำไว้ครับ จำไม่งั้นแคปไว้ก็ได้ครับ หรือจะเขียนโน้ตไว้ก็ได้ครับ แล้วก็กดยืนยัน มันจะให้เราใส่คำที่2 คำที่ 4 และคำที่8 แล้วคำที่ 10 ครับ แล้วแต่คนจะแรนดอม ขออนุญาตใส่แป๊บนะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไป อันนี้แค่ ID ไม่ใช่ ID ผมนะครับ ลืมบอกนะครับ ตอนใส่คำพวกนี้ให้กดกลับเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมก่อนนะครับ ลืม นี่ครับ ไทยอังกฤษ แล้วกด confirm ไปครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ จากนั้นกด3มุมเหมือนเดิม แล้วก็กด Ronin Wallet นี่ครับ ได้แล้วครับ ง่ายๆ แค่ไม่กี่นาที เสร็จแล้วครับ